ซ้ำคุณเปิด
เฮ้ยเอาสิ เอาสิ
เยี่ยม
เอาเลยเอาเลย
พูดอะไรหน่อยดิ
เอาผมพูดแล้ว
อายุไฮสวัสดีท่านด้วยนะครับผมเป็นใครผมชื่อคัชชาและไอจุงแล้วคุณซีนะผมจะเปิดให้ 3คนเลยนะฮะโอเค
อ่าครับ เออ
โอเค
เออเปิดให้ก็ จบ
bye bye
ไปไป
จบนะครับผมวันนี้อยู่กับแม็กเนอร์นะครับผม
<coughs> อืม
ซึ่ง ตอนแรกก็อัดกับคุณไอซ์ไปแล้วนะผมก็คลิปแรกก็เป็นยังไงก็สนุกกันบ้างนะ
อืม
ตอนนี้ก็มาเริ่มกันเลย
ก็แซวกันมายับเยินนะฮะว่า
เฮ้ยอะไร
เมียคุณ
เจ้าชายเจ้าหญิงกันบ้างนะฮะ
เอามาเล่นยังไงอะอะไรครับ
อ๋ออย่างแรกครับผมคุณเห็นเจ้าหญิงนี่ไหมที่ยืนอยู่
Your precious ไหนไหนเจ้าหญิงวะ
เนี่ย
เนี่ย
มึงมองอยู่
ยืนอยู่
เนี่ยนะ
นี่คือเจ้าหญิง
นี่เจ้าหญิงโอ้ยไปตัดไม้เหรอ
จริงๆ ใช่ครับผมไปตัดไม้นะฮะ แล้วก็ต้องทำทุกวิถีทางปกป้องเจ้าหญิงครับผมจากฝ่ายตรงข้าม
โอ้โห
นะ
โอเคเดี๋ยวผมเอาเจ้าหญิงไปเก็บไว้ในบ้านก่อน
ไอตัวพิงเซตเมื่อกี้นะเจ้าหญิง
ใช่ใช่พิเศษ
โอ้โห
เดี๋ยวเก็บตัวเจ้าหญิงไว้ในบ้านก่อน
ลากได้ไหมมันลากเข้ามาได้ปะ
นะ
กดคลิกขวาที่มันอะอุ้ม
ให้ใช้มือกดที่ขวา
เฮ้ย มีเฮ้ยอุ้มได้เหรอเช็ดเค
ได้อุ้มไปละ
ได้ครับผม
โอ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วเราจะต้องไปตีเจ้าหญิงทีมอื่นนะฮะ
เฮ้ยอ๋อมีเจ้าหญิงมีหิวด้วยพิงเซตแห่ง
ใช่ใช่หิวด้วย
ฮังเกอร์
ได้
หิวด้วยแล้วก็มีเลือดของเจ้าหญิงด้วยนะ
ผมมีเรือเออใช่ พี่เจ๋งว่ะ
เป็นไงครับ GG ครับ
โอเค
GG
ถ้าพวกคุณเคยดูเรื่องอะไรนะ MazeRunner นะฮะก็จะรู้จักกันดีนะฮะ
อืม กูต้องไปดูเขาบ้างแล้วแหละไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยมึนตึ๊บเลย
ตอนนี้ จากที่เล่นไป part หนึ่งนี่กูรีบไปดูเลยนะฮะ
นะฮะ
นี่มันคืออะไรวะเนี่ย
อ่ะทำไมผมไม่ได้ stick วะโอเคผมได้ stick ละทำดาบผมทุกคน
เฮ้ย อันนี้ทำอะไรอะวัวเนี่ย
นะวัวให้ฆ่าผมมันจะเป็นอาหารเนี่ย
อ๋อแล้วไม้พวกนี้ผมตัดไม้
เนี่ยผสม พันธุ์
เฮ้ยผมตัดไม้มาเนี่ยเอาทำอะไรอะ
ก่อนดิ
อ๋อตัดไม้มาก็รีบทำดาบเลยครับทำดาบเลย
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ
นะครับก่อนนะ
โอเค
เพราะว่าของพวกนี้บอกตรงครับผมว่าคือตอนเช้าตรงนี้จะเป็นเกมกำแพงซ่าให้เราเอ้ยไม่ใช่มันจะเป็นเขาวงกตให้เราวิ่งฝ่าเข้าไปมันจะไปเจอทีมอื่นนะผม
มีงั้นด้วย
นะฮะ ใช่เราต้องไปเจอทีมอื่นแล้วก็ไปฆ่าเจ้าหญิงทีมอื่นนะฮะซึ่งใน
ใช่ใช่
อ๋อ
ระหว่างป่าไอ้คดโค้งกำเกียวบ้าพวกนี้ครับผมมันจะ มีกล่องอยู่ซึ่งเราจะไปหาของจากกล่องพวกนี้ได้นะฮะ
อืมโอเค alright
เดี๋ยววันนี้ก็เราก็จะมั่วทางนะฮะมั่
เข้าใจนะ แล้วเวลาเราไปไหนมาไหน
วเพื่อความเจริญ
เวลาไปไหนมาไหนให้เอาเจ้าหญิงไปด้วยครับผมเพราะว่าถ้าเจ้าหญิงเราตายเกมเราก็จะจบเนี่ย
อือหือ
โอเคกระชาเดี๋ยววันนี้มึงอุ้มเจ้าหญิงไป
ต้องอุ้ม
ไม่เอาวันนี้มึงอุ้มเดียบ
กูอุ้มไปแล้ว
<laughs>
แล้วก็ต้องออกจาก ไอ้ปริศนาบ้าบอพวกนี้ก่อนที่จะค่ำเนี่ยผมเพราะว่ามันจะมีผีสางนางไม้เนี่ยผม กัดกินเราตอนกลางคืนประมาณนั้น
ใช่
มีผีสางเลย
โอเคประตูกำแพงซ่าจะเปิดแล้วจ้า
จะเปิดแล้วเดี๋ยวผมขอฆ่าไก่ฆ่าอะไรก่อน
เอาเปิดแล้วเหรอ
แล้วจ้า
เปิดแล้ว
กูไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเรามาแบ่งอาหารกันก่อนมาแบ่งอาหารกัน
ใครจะอุ้มเจ้าหญิงไปจ้า
นะไม่ใช่กูครับไม่ใช่กู
อ๋อ เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
อันนี้เป็นใครไม่รู้ว่าผม
ไปแล้วจ้าไปเลยเหรอต้องเอาเจ้าหญิงไป
เอาเจ้าหญิงอะเจ้าหญิงอะ
อะ เดี๋ยว
อ๋
อุ้มไปอะ
อกูอุ้มเอง
ให้คุณซีอุ้มไปคือตอนนี้อยู่บนหัวคุณซีแล้วไปครับผมคุณซี
โอ้โห ไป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 
มาเร็ว มาเลยครับ
เฮ้ยอย่าหลงกันนะ
เดี๋ยวเราอย่าหลงนะผมอย่าหลง
ทางไหนอะทางไหนอะ
อย่าหลงกัน
ตอนนี้นี่
มา
นี่ตันตรงนี้ตันกลับ
เอาชิบหายแล้ว
ตัน กลับ
มันคืออะไรวะเนี่ย
โอเค มาตรงไม่ได้เอาไปทางซ้ายหรือไปขวาดิ
เอาไปทางนี้ไปทางนี้
เฮ้ยไปขวาดีกว่าน่า
นี่นะ
เอ้ยไอ้มึงไปทางไหน
จะอุ้ยทางไหน
ตันไปนู่นเลยไป
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตามไป
คือห้ามแยกจากกันนะผมเพราะว่าแยกจากกันปุ๊บจะหากันไม่เจอเลยนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบ
ก็ต้องใช้เซนส์กันออกไปนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนียนมาก
คุ้มกันผมด้วยคุ้มกันผมด้วย
เฮ้ย ได้ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ผมอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอะไร เฮ้ยนี่อะไรอ่ะมันคืออะไรเหรอ
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรวะ
ที่ไหนอะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะอ๋อเฮ้ย มันเป็นรูไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวห้ามลงไปเด็ดขาด
เฮ้ย คาชาตรงนี้มันมีรูด้วยเว้ย
อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิครับ
เอ้า เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ยทีมเราโดนทีมเราโดนเขาฆ่าครับ
ใคร ไปเร็วไปเร็วไปรีบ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 เร็วเร็วเร็ว
ไปเร็ว คือเรา ห้ามอยู่บนเขาบนกฎนี่นานนะครับผมเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยว
เฮ้ยเราเห็นชื่อทีมมันอะอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นตรงไปตรงไปตรงไป
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยกดชิปด้วย
เดี๋ยว
ตรงนี้เร็วมานี่มานี่เร็วเร็วตามมาตามมาเร็วเร็ว
ไอ้ตรงนี้ตัน
เฮ้ยคุณซีหลัง
เฮ้ยเจอสีเหลืองแล้วเร็วเร็ว
จะตีหลังก็ไปเร็ว
มาเหลืองแล้วเร็วเร็ว
เอาเลยเหรอ
ไปตีเจ้าหญิงมันไปตีเจ้าหญิงมันโอ้ยชิบหาย
เหลืองแล้วมาเร็วเร็วมันมีชุด
โอ้ยชิบหายครับมัน
มันมีชุด
ถือดาบมาแล้ว
โอ้ย
เร็วช่วยตีเร็ว
อีไอ้ซอง
เร็วเร็วตีเร็วตีเร็ว
ว
เฮ้ยพิงเซตกู
กยิงอ่ะ
ตายเอ้ยเอาพิงเซตกูแป๊บนึงอ่ะ
เจ้าหญิง
อ๋อขึ้นหัวคอเฮ้ยพิงเซตอยู่ไหน
ไอ้หญิงเหรอ ไม่รู้เอาเจ้าหญิงไปไว้ในบ้านมันก่อนเร็ว
เดี๋ยวเอาเจ้าหญิง
เราคุม
อ๋อ
ไว้ในบ้าน
บ้านไว้คุมบ้านมาไว้
โอเคโอเค ออกไป
โอเคชาขออาหารหน่อย
อาหารเหรอเดี๋ยว
โอ้ย
เร็ว
สิ่งที่ผมได้จากมันเหรอโอ้โหเยอะแยะเลยอ่ะจุ๊บ
เฮ้ย
เดี๋ยวผม
จี
ทีมมันเล่นนุกมาก
เดี๋ยวผมผัดเพม ผัดเวรยาม
โอเค ถ้าใครอยากได้อาหารมาฆ่าเอาครับผมตรงนี้นะฮะ
ขอ
ผมขอตัดไม้ก่อน
ครับ
คุณ
เฮ้ยพิกเซตไม่อยู่นี่ไอ้ใช่เหรอวะ
ไหนครับ
เฮ้ยพิกเซตไม่อยู่บ้าน
ไหนอะ
เฮ้ยพิกเซตอยู่บนต้นไม้
ตบครับตบ
ตบมัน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 
เออตายตายเป็นไง
เย้
เสียงตบ
เฮ้ยกูคน เฮ้ยกูเจอได้เหรอคุณ
เฮ้ย GG ครับ GG
โอ้ยเชี่ยอะไรวะ
มันเอามันวิกเส้นไปหลบเลย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยอยู่บนต้นไม้ โอ้ยใช่
คุณตีครับ
ครับ
ผมแต่คือตะกี้ผมให้หินคุณไปแล้วยังครับไอ
นะให้หินอ๋อให้มาแล้วทำไม
เฮ้ยผมได้หมวกมา
เดี๋ยวคุณเอาไปแบ่งทำดาบกับคุณซี
เอาหมวกไปทำอะไรเหรอ
โอเคโอเค
หมวกใส่ไปใช่ปะมันได้อะไรปะหมวก
โอเค นั่นเดี๋ยวเราคุมบ้านเหลืองก่อนแล้วกัน
ครับผมตอนนี้เราคุมบ้านเหลืองก่อนนะเพราะว่าถ้ามันตอนข้ามปุ๊บมันจะเป็นอะไรที่ GG กว่านี้
โอเค
เราอยู่บ้านเหลืองไปก่อนนะฮะ
ครับผม
เฮ้ยแล้วหินเรา
ตอนนี้ เราดูด้วยว่ามันจะมาตอนไหน ด้วยหีบมันยังมีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวโอเคคุณซีเดี๋ยวผมทำดาบให้
เดี๋ยวคุณทำดาบแบ่งกับ
เฮ้ยผมเริ่มหิวแล้ววะ
หิวว่าผมมีแอปเปิลผลหนึ่งเอาไป
เอา
คุณซีไปคุณซี
ไหน
น่าดาบไป
โอเคเดี๋ยว
โอ้ถ้ามีชุดเกราะนี้จะแหลมมากเลย
เฮ้ยแล้ว
ผมมีเต็มตัวเลย
มันมีเลย โอ้โหคชา
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมแบ่งเสื้อให้เดี๋ยวผมจะใส่กางเกง
เย้เท่
อ้าวเขาผมใส่หมวกอ้าว
ใส่หมวกอันเดียว
อ่ะแบ่ง กันคนละชิ้น
เชี่ย
คนละชิ้น
ไม่ได้อะไรเลย
ดูไม่ตื่นในจอมโจรชุดนี้
กระชาบอกกูใส่แต่หมวก
เฮ้ยกูมีไม้เยอะอะเอาไม้ไปทำอะไรดี
กูใส่ นะไม้ครับ
เออ
ไม้ไม่ต้องเก็บแล้วมั้งเดี๋ยวเราเปิดหีบในเฮ้ยกระชา
มี ครับ
เดี๋ยวกูจะวิ่งออกไปเอาของนี้เปล่าวะ
เอ้ย
มีดี
กลับมาก็
ผมว่าต้องรอให้พ้นคืนนี้ไปก่อนนะฮะ
อ๋อ
โอเคไม่รู้ว่าคืนนี้ผีมันจะมาบ้านหมู่บ้านนี้หรือเปล่านะกูรีบเข้าก่อนเลย
อุ้ยเอา
นึงเดี๋ยวผมปลูก
อุ้ยมันตายกันมาเยอะแล้ว
แป๊บนึงผมขอปลูกอะไรนะ
เดี๋ยวดูพิงเซตกูก่อน
โอเคคุณซีเขาบอกว่าเดี๋ยวจบเกมนี้เขาจะรีบไปดูเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง
อยากรู้
<laughs> รีบดู
ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวรีบไปดูด้วย
งง
เมื่อวานผมก็เป็นอย่างคุณเนี่ยแหละ
อ๋อไม่รู้เรื่อง
รีบกลับไปดูเลย
อ๋อโอเค
เฮ้ยแล้วพิเศษเราจะดำดินด้วย
อันนี้เอามาบนนี้
ตอนนี้คุณมีอาหารเยอะไหมครับคุณก็เอาอาหารยัดปากพิงเซตด้วยครับผม
ไม่ อยู่นี่
ไม่มีตอนนี้ hunger พิงเซตเราอยู่ที่ 80แม่งแดกเยอะว่ะ
เฮ้ย อยู่นิ่ง
แม่ง อ้วนนะครับ พิงเซตแม่งอ้วน
ดูความหิวกูเหลือ5หลอดกูยังไม่ได้แดกอะไรเลย
เดี๋ยว หาอันนี้ให้เขากินก่อน
ใครมีอาหารบ้างวะ
เฮ้ยตอนนี้เหลือกันแค่2ทีมครับเหลือทีม
ให้มันกินเอ้ย อยู่หน้าแบบว่าเอ้ยให้มันกินไม้ไปก่อนได้ปะ
มีอาหารปะ
ไม่ได้
มีแอปเปิลไหม
ฮะผมตะกี้มีแอปเปิลผลหนึ่งผมเอาให้คุณซีไปแล้วตอนนี้ผมมีแครอทเอาแครอทไป
เอ้ยระวังนะ
ไหน
ไอหลัง
แอง
แล้วเนื้อวัวคุณเอาไปไว้ในหมดครับไหม
เนื้อวัวกูแดกไปแล้วอะ
ให้มันกินไม้ก่อนนะ
แดกไปแล้วด้วย
กินต้นโอ๊กไปก่อน
แดกไปแล้วมันไม่ช่วยเพิ่มอะไรกูเข้าบ้านก่อนแล้วเฮ้ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวคนเราต้องดูผีก่อนว่าผีออกมาไหม
มาเปล่า
ผีมาเปล่า
มาเปล่า
ประชา
เดี๋ยวผมหลบในบ้านดีกว่าไม่
กำแพงมันเปิดปิดอะ
มา มา
คือทำไม
เอ้ยกำแพงเปิด
กำแพงมันแง้ม
กำแพงมันเปิดชิบหายแล้วผีก็ออกมาดิ
เหรอ ถ้ากำแพงมันเปิดผีจะออกมานะฮะ
มาสี่ทิศเลยนะ
เอาจริงเหรอ โหสี่ทิศเลยเหรอ เฮ้ย
มันมาแล้ว
เฮ้ยมา
โอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยกูต่อบล็อกได้ไหม
แค่นี้ครับผมตอบบล็อกไหน
อยู่ข้างนอกอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อ๋อต่อคือต่อได้นะฮะแต่ว่าห้ามเข้าใกล้มัน
เฮ้ย
เฮ้ยเว้ยแม่งมีการปาอะไรใส่ด้วย
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยปิด
กูไม่อยู่แล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยพิกเซตเรา
เฮ้ยเดี๋ยวอุดไว้อุดไว้
เลยอุดรู
โอ้
ชิบหายเพิ่งครั้งแรกด้วย
คือตอนเช้ามันไม่ทำอะไรเรานะครับ
แม่ง part ที่แล้วกูก็ไม่เจอ
part ที่แล้วผมไม่เจอนั่นน่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ part ที่แล้วไม่มีเหรอ
ไม่มีพระเพิ่งเจอ part นี้แหละ
โอ้โห
เจอ part นี้ครับ
เฮ้ยผมเอาไม้อุดไว้
เล่นเลย เฮ้ย
เฮ้ยไฟไหม้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพิกเซตกู
ไฟไหม้ ไหม
เดี๋ยวไปเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปไม่เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
พิกเซตพิกเซตพิกเซตกูพิกเซตกูพิกเซตกู
ไป เดี๋ยว
โอ้ shit
เอาไป
ไฟ
เช็ด
oh what the fuck oh
เฮ้ยเดี๋ยวเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ย
oh oh
อะไรวะเนี่ย
oh my god
โอ้ยเดี๋ยวอุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพิกเซต
เฮ้ยผมตายแล้วอ่ะ
พิกเซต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 พิก
โอ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย
บาย
อย่าโอ้ยกูมัน
ไปละจ้า
อะไรวะ
ไม่อยู่ละจ้า
จบเลย
อุ้ยตายหมดแล้วเหรอ
คุณซีเหลือคุณคนเดียว
ชิบหายแล้วพิกเซตอยู่กับกูไม่เป็นไร
โอ้ my god เดี๋ยว
พิกเซตอยู่กับกูไม่เป็นไรเอ้าเฮ้ย
รอดปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมกำลังว้าไปดูที่คุณเสียบ
เฮ้ย
มันดูตรงไหนอะวาร์ปไปไงอะ
อะ เอ้ยอ๋อเวลาใครตายแล้วคือเราจะกลายเป็นผีฮะ
เฮ้ยเช้า
อ้าวไม่แล้วเราจะไปดูเขายังไงอะ
เฮ้ยแล้วพิกเซตกูอยู่ในบ้านอะ
ฮะเสร็จแล้วเราจะไปดูเขายังไงก็กดตาม เข้าไปเฮ้ยคุณซีรอดออกมาข้างนอกได้ไงวะ
กดตรงไหนวะ
ฮะคือคุณเห็นเข็มทิศไหม
อ่ะฮะ
ให้กดที่ขวาที่มันนะผม
อ่ะฮะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
แล้วตรงนั้นนี่มันจะไปตาม มันจะไป ไอ้เหี้ยบ้านกูดูไม่จืด
มัน คือมันไม่ตามว่ะ
ไม่คือมันจะ
โอ้ยไอ้สอง
ว่าคนอยู่ไหนอ๋อคือคุณเห็นคุณเห็น silverfish เหรอครับ
เออ
อันนั้นคือกูเองครับกูเอง
อ๋อตอนนี้เหลือเลยคุณซีนะครับผม
ใช่ใช่
โอ้ยไม่มีอะไร
อ๋อผมรู้แล้วคชา
โอ้ย
ผมรู้แล้วตรงที่เรามาเจอกันเป็นบ่อคืออะไร
คืออะไร
มันคือที่ของไอตัวผีอ่ะ
เฮ้ยแล้วผมต้องทำไงครับชา
คือคุณจะต้องนำพิกเส้นแล้วก็ ไปถล่มสีชมพูไว้ได้ครับผมเดี๋ยวผม
เฮ้ยสีชมพูเหลือกี่ตัว
จะ ฮะผมไม่รู้ดิเดี๋ยวผมจะเป็นล่ามพาคนไปเอง
อ๋อผมเป็นผีมันเนี่ยเหรอ
ไม่คือเราเป็น silverfish ครับผมเสร็จแล้วอันนี้ของเรามันมี
อ๋อเหรอ
กระดิ่งเรียกผีด้วย
เฮ้ยอยู่ในนี้นานไม่ได้ไหมหรอ
ฮะ
อ่ะแล้วผมจะไปดูคุณซีเขาไงอ่ะ
ฮะคือคุณเห็นเข็มทิศคือคุณจะต้องตามเข็มทิศไปเสร็จแล้วคุณจะเจอคุณซี
อ๋อกดตาม
ซึ่งตอนนี้ของผมเจอคุณซี
เฮ้ยเชี่ยตื่นเต้นชิบหายเลยเหลือกูคนเดียวอุ้ยเจอกล้อง
เออเดี๋ยวผม
อ๋อต้อง
ทิ้งเจ้าหญิงลงเลยเดี๋ยวเก็บเจ้าหญิงมาก่อน
ตามไป
โอเคเดี๋ยวผมไปดูทาง
อ่าโอเค
เฮ้ยมีคนเดินมา
เฮ้ย เฮ้ย ตรงไหนวะตรงไหนวะเฮ้ยไม่อันนี้ผีไว้ใจ
เชี่ยตก
ตามเข็มทิศไปนะ
เฮ้ยคนซีตรงนี้มีกล่องนี่มีกล่อง
โอเคอุ้ยแอปเปิ้ลพิงเซตก่อนปะ
อะ
เอาชิบหายกูทางตันเฮ้ยกูตันว่ะ
ตันเหรอครับชิบหายแล้ว
ไปทางไหนวะ
ไม่รู้ดิแต่ของผมเดินไปเดินมาผมเจอคุณซีเลย
งง ผมว่าทางนี้เนี่ยมันน่าจะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยยังแรมแอคแท็กซี่โอ้ยนี่แม่งกากกูไม่เอา
ไหนขอดูหน่อยฮะ
ให้กูกินก่อน ให้กูกิน
ตอนนี้กูหลงทางนะฮะ
ให้กูกินก่อน
ตอนนี้คุณไอซ์หลงทางนะครับผม
ให้กูกินก่อน
Silverfish นี่แม่งลำบากชิบหาย
เฮ้ยคุณซีคุณลืมเจ้าหญิงไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเนี่ยคุณซีนี่ไงเจอแล้ว
เจอใช่ไหม
คุณซีสวัสดี
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยหวัดดีหวัดดี เฮ้ยขึ้นละ
ขึ้นยังวะ
ไม่เป็นสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงคุณ
แม่คุณซีสวัสดีสวัสดี
ไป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 
หวัดดี ตัวไหน
เราสมุนทั้งหลาย
ไปเร็ว
คือตัวไหนเป็นตัวไหนที่เราไม่รู้เนี่ยเอ้ยไปแล้วครับ
มาตัวเดียวแล้ว
เราเอ้ยจริงๆทางยาวคุณน่าจะไปนะ จะอาจจะเห็นทางขวา
คุณซีคุณซีไม่ต้องเดี๋ยวผมดูทางให้ไปทางไหนข้างหน้าจะตันหรือเปล่าโอเคตาม
ฮะ
ใช่เดี๋ยวผม
ไม่ตันไม่ตันไม่ตัน
<laughs> เร็วมาก
ดูหลังให้คนเอง เป็นบอล
<laughs>
โอเคคุณซี เลี้ยวมาเลี้ยวมาไม่ต้องเลี้ยวตรงนั้นอะ
โอเคโอเค
อ๋อ ไม่เลี้ยวตรงนี้
เฮ้ยมันวนวะ
เออ
โอเคเจอหีบตรงนี้จะมีนี่หีบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าถ่ายรูปอย่าขอลายเซ็นครับ
โอ
ห่างออกไปก่อนห่างออกไปก่อน
้ยเดี๋ยวชุดไหนมันดีกว่ากันนะชุดโซ่กับชุดทอง
โอ้ถอยห่างถอยห่างครับผมถอยห่าง
ชุดเหล็กดีกว่า
โอเคนั้นพิงเซตกินไปก่อนนะ จะได้อิ่มๆจะได้มีแรงเดิน
อย่าเพิ่งขอลายเซ็นนะครับ
ว่าทางไหนวะใช่ป่ะ
หน้าคุณซีด้วย
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ทางนี้ตันทางนี้ตันว่ะ
เอาเดี๋ยวคุณไอซ์
ฮะ
ทำวะ
โอเคตามมาละ
โอเคมาเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วกูจะออกได้เปล่าวะ
ตรงนี้ทางไหนวะ นี่ตันว่ะคุณซีมันต้องรีบออกก่อนค่ำอันนี้เหลืองว่ะ
เฮ้ยนี่ สีอะไร
นี่สีเหลือง
ไอสัตว์กลับไปที่เดิม
เดี๋ยว
โอ้ยผี
อ๋อไม่คือผีตอนเช้ามันจะไม่ทำอะไรเราครับผม
ไม่ ทำอะไร
อ๋อ
ไม่น่าเลยผีมันมาบ้านกูเลย
เออไม่น่าแม่งจู่ๆบ้านกูไฟไหม้ด้วย
เฮ้ยไปทางนี้ทางนี้กระจาเฮ้ยเฮ้ยกระจามีคนมามีคนมากระจามีคนมา
ไป
ไหนวะ
มีคนมา
ไหน
วันไหนอะ
มีคนมามีคนมา
มันผี
เฮ้ยใช่เหรออ๋อสัตว์
มันผี
<laughs> ตกใจเฮ้ยอย่านะ
ไม่ทำอะไรมันไม่
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
ทำอะไร
ไปทางไหนต่อ
ตอนเช้าจะไม่ทำอะไรเราครับ
คุณซีมาเร็วเร็วผมดูทางให้ผมรีบหาทางเร่งด่วนก่อนนี้จะค่ำ
เร็ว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 เดี๋ยวมันค่ำกูชิบหายเลย
ตันนี่มันตันมาทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้นี่ก็ตัน
แล้ว
ทางไหนต่อ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เนี่ย
ตันหมดเลย
กลับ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 ทางไหนวะ
เจ้าแม่ง silverfish มึงว่ายเร็วชิบหาย
Silverfish เฮ้ยเดี๋ยวว่ายน้ำดึงไอ้เหี้ยแม่ง
เร็วคุณซีเร็ว
เฮ้ย
เห็นไอ้เดินแล้วตลกเห็นไอ้เดินแล้ว
ไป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 
เร็ว
เร็ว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 
โอเค ตันไหมครับไอ้
ไม่ตันไม่ตันเร็วเร็วตามผมมาผมว่าเซนส์ผมดีว่ะ
ไม่ตันครับผม
โอ้โห
โอเค
โอเคโอเคไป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 
Silverfish
ตันวะตันนี่กลับกลับ
ไอ้เหี้ยตันโอ
เดี๋ยวเซนมึงดีไอ้
ตรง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 
โอเคโอเคต่อ
อันนี้ก็ตันนี่เอาชิบหาย
เอ้าชิบหายแล้ว
ไป
เฮ้ยมันมืดแล้ว
คุณซี
เฮ้ยอย่า
คุณซี
อ่า
กระโดดขึ้นมาอยู่ข้างบนพักก่อนเร็วตามไปหนัง
ได้เหรอ ได้เหรอ
ตามหนังมันคือมันกระโดดพักข้างบนอะ
เอ้า
มันกระโดดมาพักด้านบนบ้าเปล่า
มีด้วยเหรอ
คุณต่อตัวไม่ได้ตรงนี้คุณต่อตัวไม่ได้
นี่ไงเออขึ้นไปพักข้างบนอ่ะเออไปอย่าตกลงมา
ได้เหรอวะ เฮ้ยเราเจ้าหญิงหายไปไหนครับ
อะไรวะ
I feel hungry please feed me ไม่กูไม่มี
เฮ้ย ชิบหายแล้วเจ้าหญิงตัวนี้หิว
เจ้าหญิงคุณน่ะ
แล้วเจ้าหญิงคุณไปไหนครับ
เอ้า
เฮ้ยเจ้าหญิงตกแบบไปแล้ว
เจ้าหญิงอ่ะ
เอ้าตกแมปไปแล้วก็เสร็จตูดิ
เสร็จ
ไปไปไปรีบหารีบ
แต่ตอนนี้รีบหาทางออกรีบหาชิบหายคนตีครับ
หารีบหา
หายแล้วคุณซีขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลย
เร็ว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 ครับแล้วคนตี
What the
ขึ้นข้างบน
เฮ้ย
นี่ไงคุณซีตรงนี้ขึ้นไป
ขึ้นไปครับขึ้นไป
อย่าหล่นลงมานะ อย่าหล่นลงมาพักไว้พักไว้
แม่งมาละนั่นไงชิบหายแล้วคุณซี
ไม่เป็นไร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 
คุณซีนี่ไว้มันขึ้นมาไม่ได้หรอก
โอ้ยแม่งมีการปาหิมะใส่ด้วย
โอ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อย่าเอือ fucking fuck ไอ้เชี่ย
โอ้ย
คำ
ตายเลย
มีการปาหิมะใส่ด้วย
โอ
โอ้เคแล้วผมขอปิดคลิปลงไปก่อนเนี่ย
<laughs>
ดูสภาพมันดูจืด
โอ้
ดูไม่จืดกันเลยทีเดียวนะครับโอเคผมใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกดซับครับผมสำหรับวันนี้ผมแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ไปครับผม
<laughs> สวัสดีครับ